สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ พ่อพงก็อยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของพ่อพงนะครับ นี่ครับคือถนน ที่บ้านนะครับ ตอนนี้เขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กว้าง ขยาย ไหลทางนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นปัญหามากทั้งฝุ่นทั้งโคลนนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับพ่อพงก็จะพามาชม บริเวณหน้าบ้านพ่อพงนะครับ นี่ครับ สุมมันเบอรี่นะครับ ก็อยู่ติดถนนเลยนะครับ นี่คือบริเวณหน้าบ้านของพ่อพงนะครับ วันนี้พ่อพงก็จะทำการ เทปูนนะครับ นี่บริเวณ ทางเข้าบ้านเนี่ยนะครับ เพื่อว่าจะให้มันไม่เป็นโคลนนะครับ แล้วก็ เพื่อความสะดวกนะครับ ในการเข้าออกบ้านนะครับ ก็จะทำการเท พื้นนะครับ ตรงนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ นี่ เมื่อวานนี้ก็ได้ทำการเกลี่ยดินนะครับ ไว้เรียบร้อยแล้วครับ เช้านี้พ่อพงก็จะ มาทำการเอาน้ำรดนะครับ เพื่อให้ดินมันแน่นก่อนนะครับ แล้วก็จะ สั่งรถปูนเอาปูนมาเทนะครับ นี่ครับก็คือบริเวณหน้าบ้านของพ่อพงนะครับ อันนี้ก็เป็นมันเบอรี่นะครับดำออสตุรกีนะครับ เนี่ยก็จะเทปูนทั้งหมดเลยครับ บริเวณนี้นะครับ พ่อพงก็ได้ทำการเอา น้ำรดนะครับ เพื่อให้ดินมันแน่นนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะอัดดินให้แน่นก่อน แล้วค่อยเทปูนนะครับ บริเวณนี้นี่ก็จะเอาไว้เป็นที่ปลูกผักกิน เหมือนเดิมนะครับ ก็จะ เทปูนถึงบริเวณนี้เท่านั้น นะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะ ใช้ปลูก ผักหวานนะครับ ก็มีต้นผักหวานป่า อยู่นะครับ แล้วก็มี กระถางพวกนี้ก็จะเป็นกระถางดอกกระเจียวนะครับ ส่วนที่กองกองอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือบัวดินนะครับ ย้ายออกมาจากตรงบริเวณนั้นก่อนนะครับ เพื่อว่าจะเทปูนต่อไปก็จะจัดใหม่นะครับ ก็จะจัดสวนใหม่หลังจากเทปูนเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับก็คือดอกกระเจียว ตอนนี้มันลงหัวนะครับ ต้นมันก็ตายแล้วนะครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ อยู่ในตะกร้าเนี่ยนะครับ พอฝนมาปีหน้ามันก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะ เป็นดอกให้เราได้เก็บกินได้เลยนะครับ นี่ อันนี้คือดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ที่ต้นมันตายนี่หัวมันไม่ตายนะครับ หัวยังอยู่นะครับ พอฝนมามันก็จะเริ่มขึ้นมาใหม่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นผักหวานป่า อันนี้ก็จะเป็นน้อยหนานะครับ นี่ทำออกนอกฤดูไว้นะครับ มันก็ติดผล นะครับ ติดผลติดดอกนะครับ ทำนอกฤดูไว้นะครับ นี่ทำไว้2 เดือนแล้วครับ นี่คือบริเวณหน้าบ้านนะครับ ที่จะเทปูน อันนี้ก็จะเป็นต้น อินทผลัมนะครับ นี่อินทผลัม อันนี้ก็บำรุงเต็มที่เลยนะครับ นี่ อินทผลัม เป็นเพศเมียนะครับ หนึ่งต้น ส่วนนี่ ต้นนี้ ยังไม่รู้เพศนะครับ แต่มีหน่อนี้10หน่อครับเนี่ยต้นนี้มี10หน่อนะครับ แต่ยังไม่รู้เพศครับ เป็นพันธุ์บาฮีใหญ่นะครับ ปลูกมา ปีใหม่นี้ก็4 ปีเต็มเป๊ะนะครับ ตั้งแต่เพาะเมล็ดเลย ตั้งแต่ งอกเมล็ดเลยนะครับ ก็4 ปีเป๊ะ ตรง ปีใหม่พอดีครับ อันนี้เป็นต้นตัวเมียนะครับ รู้เพศแล้วครับ บาฮีใหญ่นะครับ มีหน่อออกมา3หน่อครับ นี่ครับ นี่คือต้นอินทผลัมปลูก ไว้ประดับหน้าบ้านนะครับ นี่บริเวณนี้ก็คือ อันนี้เครื่องมือช่างนะครับ เครื่องมือช่างที่เขามาช่วยทำเมื่อวานเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้สายๆมาเขาก็จะมาทำต่อนะครับ ส่วนตะกร้าอะไรที่อยู่ตรงนี้นี่ก็มีทั้งบัวดินแล้วก็ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ อยู่ในเนี้ย นะครับ พอเทปูนเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวพ่อพงก็จัดการ ตกแต่งใหม่นะครับ นี่แหละครับก็คือบริเวณ หน้าบ้านของพ่อพงนะครับ ที่จะทำการปรับ ทัศนียภาพใหม่นะครับ นี่คือภาพโดยรวมนะครับที่หน้าบ้านครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเทปูนให้เสร็จครับ